โอ้
พี่คะสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
มาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ
เอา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 เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่ใช่นั่งอย่างนี้
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
นั่งนี่นั่งนี่
ค่ะ เออค่ะ
อันแล้ว คุณจบที่ไหนมาเนี่ยโอ้ย
โอ้จบโรงเรียนวัดค่ะโรงเรียนข้างวัดค่ะ
โรงเรียนข้างวัด
ใช่จ้ะ
โรงเรียนข้างวัดอ่าแล้วมีวุฒิอะไรจบอะไรมา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่วุฒินี้หมายถึง
อะ
วุฒิการศึกษาโอ้โหนี่มันอาวุธต้องเก็บไป
อ๋อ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 ไม่ใช่ละ จบป หกค่ะพี่
โอ้
ใช่จ้ะ
โห ตัดต่อเนี่ยมันอย่างน้อยก็ต้องปริญญาเอกเลยนะ
อ๋อ
ปหกเองเหรอ
แต่หนูทำได้พี่หนูทำได้
เอาทำอะไรได้มั่งเนี่ย
อุ้ยซักผ้าล้างจานถูบ้านกวาดบ้านซักอืมทำได้หมดเลยค่ะ
ทำได้หมด
ใช่จ้ะ
มันไม่เกี่ยวกับงานตัดต่อเลยนะคือเราจะทำได้เหรอ
ได้ค่ะได้
อันนั้นมันแม่บ้าน
ได้พี่ได้ได้หนูทำได้พี่
เนาะ
ทำได้ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นคนขยันป่ะเนี่ยงานมันหนักนะ
ขยันพี่ขยันหนูขยันมากหนู สุดยอดมาก
สุดยอดยังไง
เอางานไม่เน้นเน้นกลับบ้านไวงานไม่เน้นเน้นกลับบ้านไว
งานไม่เน้นเน้นกลับบ้านไวโอ้
ตรงต่อเวลาพี่เป็นคนตรงต่อเวลาค่ะ
มาสายเบรกนานงานไม่ทำกับก่อน
เออ
โอ้เข้าคอนเซ็ปต์เลย
นั่นแหละหนูเลยใช่ใช่
ป้าแล้วงานมันหนักนะตัดต่ออ่ะ
อืมหนูทำได้ค่ะพี่หนูอดทนเก่ง
อืมอดทนขนาดไหนเชียว
โอ้ยนี่หนูน่ะหนูยืนนะ
อืม
ตากแดดหน้าเสาธงทุกวันตากแดดหน้าเสาธงทุกวัน
เดินหน้าเสาธงทุกวัน
ใช่
โอ้จริงหรือเปล่าเนี่ย
เก่ง เก่งเก่งพี่เก่ง
โอ้หายากนะโอ้
ค่ะใช่ค่ะพี่
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วแล้วแล้วอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
สุดยอดนะ เออเอาสักอืม ห้าหมื่นห้าหมื่นพี่พี่ หยุดเสาร์อาทิตย์เลยนะพี่
คุณเจ้า
ค่ะไม่มีโอทีด้วยพี่
ไม่มีโอที
ค่ะ
ห้าหมื่น
ค่ะปหก
ปหก
ค่ะ อะ
เราเราต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่หนูร้อน
หนูร้อน
ได้ร้อนเงิน
ร้อนอะไร ร้อนเงิน
ใช่จ้ะ
ห้าหมื่นนี่เยอะกว่าเจ้าของบริษัทอีกนะ
อู้พี่นะนะ
เจ้าของบริษัทเมียก็ให้นี่ไม่ได้มึงถึงห้าร้อยเองนะ
เอ้ยไม่ต้องนึกถึงเมียพี่ หนูหนูพนักงานใหม่
แล้วโอ้ห้าหมื่น
ค่ะพี่ ค่ะ
เอาแล้ว ที่ห้าหมื่น ถ้าเกิดเยอะไปนะ
ได้พี่ได้หนูรับได้ค่ะ
เหลือสักห้าพันได้ไหม
หนูไม่ทำแล้วพี่
อ้าว
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
แค่นี้แหละไม่ทำละ
ก็เริ่มต้นก่อนไง
ไม่เอาเลิก
ห้าหมื่นจะบ้าตายโอ้เริ่มงานใหม่จะเอาห้าหมื่น